สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็จะมีเรื่องราวข่าวดีๆมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอีกแล้วนะครับว่า รัฐเทงบกว่า 80,000 ล้านผ่านโครงการประกันรายได้พ่วงเยียวยาเกษตรกรฝ่าวิกฤตโควิดเทงบกว่า 80,000 ล้านยกชีวิตชาวสวนยางขึ้น อลงกรณ์เผยชาวสวนยาง ขอบคุณ2โครงการนี้ยกให้ว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลนั่นเอง ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2563 นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยว่าจากปัญหาสงครามการค้าจีนและสหรัฐอเมริกานั้น ตลอดจนปัญหาภัยแล้งและก็การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดยางพาราทั่วโลกและรายได้ของเกษตรกรชาวสวนยางในประเทศไทยด้วยรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงดำเนินการมาตรการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางและก็โครงการเยียวยาเกษตรกรนั่นเองเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางจำนวนทั้งสิ้นก็ 1.8 ล้านรายระหว่างวันที่ และก็ปี 2562 ถึง 2563 เป็นวงเงินทั้งสิ้นกว่า 80,000 ล้านบาทรวมทั้งมาตรการอื่นๆเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางให้ดีขึ้นนั่นเองสอดคล้องกับนายสุนทรรักรงค์เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่าจากปัญหาผลกระทบการค้าและก็วิกฤตโควิด -19 ทำให้ชาวสวนยางประสบความเดือดร้อนอย่างมากรัฐบาลโดยกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ได้มีโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางซึ่งก็เริ่มระยะที่1ที่ผ่านมานี่เพื่อช่วยเหลือและก็เยียวยาความเดือดร้อนทำให้เกษตรกรชาวสวนยางมีรายได้จากการขายยางเท่ากับราคาประกันรายได้ เพียงพอต่อการดำรงชีวิตและก็ครอบครัวโดยประกันรายได้ยางแผ่นดิบที่ราคา 60 บาทน้ำยางสดที่ 57 บาทยางก้อนถ้วย DRC ที่ 50% คือ 23 บาทประกันรายได้ทั้งหมดก็ 6 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ถึงมีนาคม 2563 เกษตรกรชาวสวนยางที่เข้าร่วมโครงการต้องขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลกับการยางแห่งประเทศไทยก่อน 12 สิงหาคม 2562 จำนวนทั้งสิ้นก็คือ 1,711,252 ราย ในพื้นที่เปิดกรีดทั้งสิ้นก็คือ 17 ล้านไร่ 201,390 ไร่นั่นเอง รวมเป็นเงินทั้งสิ้นก็คือ 26,626 ล้าน 526,863 ล้านบาทนั่นเองครับ เกษตรกรชาวสวนยางก็เลยขอขอบคุณและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีที่ดูแลใส่ใจพี่น้องชาวสวนยางทุกกลุ่มโดยเฉพาะคนกรีดยางและก็ชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ผู้ด้อยโอกาสที่สุดให้ได้รับเงินเยียวยาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของครอบครัวในยามวิกฤตเช่นกัน โดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนยางที่ถือบัตรสีชมพูจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 300,000 รายสามารถเข้าร่วมโครงการสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางที่จะถึงนี้ก็คือระยะที่ 2 ซึ่งกำลังจะเข้าสู่การขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าก็คืองบประมาณก็คือ 31,000 ล้านบาทมีเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและก็แจ้งข้อมูลกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ก็คือว่าต้องแจ้งก่อน 15 พฤษภาคม 2563 ท่านถึงจะเข้าร่วมโครงการได้ก็คือประมาณจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 1,834,087 รายในพื้นที่เปิดกรีดก็คือ 18,286,186 ไร่โดยเริ่มโครงการเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ถึงเดือนธันวาคม 63 เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยได้กล่าวไว้ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีจะมีมติเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ได้อนุมัติกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ด้อยโอกาสและยังไม่สามารถเข้าถึงโครงการพื้นฐานด้านเกษตรกรจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 137,093 รายซึ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่มีทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยทั้งสิ้นก็คือ 6,960 ราย และก็เกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรอีก 70,133 ราย ดังนั้นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งข้อมูลกับการยางแห่งประเทศไทยก็คือจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 1,817,723 ราย แบ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งสิ้นก็คือ 1,478,463 ราย และก็เกษตรกรชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อีก 339,260 ราย ได้รับการเยียวยาจากผลกระทบจากโควิด -19 ในครั้งนี้กันทั่วหน้านั่นเองครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ที่มาบอกกล่าวกันว่านี่คือผลงานของรัฐบาล ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ